สวัสดีรอบค่ำจ้า เอาวัวเข้าเก็บ ผูกใส่ไร่นา บ่เอาเข้าคอกจ้ะ เกี่ยวข้าวแล้ว ผูกงัวยายในไร่นา ให้มันขี้ใส่ไร่นา ยายไปเรื่อยจ้ะ ยามกลางคืนมันนอนมันก็ขี้ ก็เป็นฝุ่นใส่ไร่นาจ้ะ เฟียงก็บ่เผา ให้มันเล็มอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่ บ่แม่นว่าบ่อยาก อั่น อัดเดะจ้ะ ตอนนั้นมันน้ำมันมีน้ำอัดบ่ได้ ก็เลยปล่อยแห้ง นี่เด็กเด็กลูกสมุน มีวัวสองคอกจ้ะ คอกป้ากับคอกเจ้าของ บัดทีนี้คอกนั้นก็มีงัวน้อยสองตัว คอกนี้ก็มีงัวน้อยสองตัว ยามมื้อแลงเอามาผูกไว้ก็แล่นมาเล่นนำกันเดะจ้ะนี่ น่ารักดี นี่ ห่าลางเที่ยนอนกอดกันอากลากอยู่ อยากมาเล่นนำกันคนละคอกหั้นมาหยอกกันยามมื้อแลงดีดี เกิดห่างกันหนึ่งเดือนค่ะ อืม อือฮึ อันนี้ งัวแม่ใหญ่กับงัวลูก แม่ของแม่ เป็นลูกกัน แล้วอันนี้รุ่นลูก ชื่อน้องธันวา ชื่อธันวา กับปีใหม่ ตัวหน้านี่ออกสามสิบเอ็ดธันวา ตัวนี้ออกวันที่สี่มกรา ก็เลยชื่อว่าปีใหม่จ้ะ <laughs> อีกตัวหนึ่งหนุนกินนมแม่อยู่นู่น ตอนเย็นก็มาเล่นด้วยกัน หยอกหยอกกันจั่งซี้นี่ ยามมื้อแลงนอนนำกันคือเก่า กองกันอากลาก นี่จ้ะขี้งัว ผูกให้มันย่างกินเฟียงยามมื้อแลงแล้วมันก็ไปขี้ไว้ ก็เป็นฝุ่นใส่ไร่นาจ้ะ ยามนั้นก็สูบน้ำแช่ ไถกลบเลยจ้ะบัดนี้ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วจ้ะ ปีที่แล้วดีดี ปีนี้ก็เลยเฮ็ดเบิ่งอีกจ้ะ ปีที่แล้วก็ให้มันกินเฟียงจนเบิดจั่งซี้ล่ะจ้ะ เอาเฟียง เฟียงน้ำท่วมเนาะ เฟียงออกอัดบ่ได้ก็ให้มันกินเฟียงจนเบิด พอเบิดเฟียงเบิดหญ้าแล้วก็สูบน้ำบ่อพักน้ำบ่อปลาไว้ เราเอาน้ำมาพัก เอาน้ำบ่อปลามาพักไว้ให้มันจืด ก็สูบใส่ไร่นา ก็มีหญ้าให้งัวกินอีกแหมจ้ะ นี่มีสูบใส่นี่เต็มปื๊ด หญ้าก็เกิดเขียวบัดทีนี้ ก็ปล่อยมันกินในไร่นาเลยจ้ะ สั่วฮอดยามหว่านข้าวอีกเที่ยหนึ่ง ก็หญ้าก็เบิดพอดี เอ๊ะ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  นู่น วิ่งตามกัน มาเล่นด้วยกันแล้วนี่ งัวน้อยสี่ตัว อยู่นาติดกัน แล่นใส่กันว่าซั้น ยามมื้อเช้าก็แล่นนำกัน ยามมื้อแลงก็แล่นนำกัน ความสุขของชาวนาจ้ะ ได้ขายสองปี ปีละโตละโต ถ้าส่ำนี้ก็สองปี ปีกว่าก็ขายแล้วจ้ะ นี่ตัวผู้ อันนี้ตัวแม่ อืม ตัวแม่ ตัวน้อยกว่าหมู่นี่ออกทีหลังหมู่นี่ ออกเดือนมกรา ขาวขาวกับ อั่น ดำดำนั่น ลายลายนั่นออกเดือนพฤศจิกา อีกตัวหนึ่งออกเดือนมก ธันวา สามสิบเอ็ดธันวา ตัวน้อยกว่าหมู่นั่นออกมกรา ออกไล่กันจ้ะ ห่างกันตัวละเดือน ตัวสุดท้ายนี่บ่พอเดือนจ้อยตั่ว ห่างกันห้ามื้อหนึ่ง ก็เลยได้พากันเป็นหมู่กันเล่นนำกันแตกซัวดซัวดอยู่นี่ล่ะจ้ะ อันนี้ก็ได้เยอะแล้ว ขี้ใส่ไร่นาหลายแล้ว เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าโซนนี้เนี่ยมีขี้วัวเยอะแล้วนี่ นี่จ้ะ ขี้งัวหลายแล้ว ก็สิแบ่งไปทาง ก็สิไปขยับผูกหม้องกลางไร่นาเดะจ้ะ พอกลางไร่นากระจายแล้วก็ไปผูกพู้น เทิงหัวนาพู้น ให้มันนั่น มีขี้งัวตลอด ได้บ่ต้องใส่ฝุ่นหลายจ้ะ ใส่ปุ๋ย แต่กี้นี่พากันขนกอกขี้งัวใส่ถุง แล้วก็เอาใส่รถกระบะหาขี่ยายนำไร่นา คือเมื่อยแท้ซั้นเดะ ก็เลยเอางัวผูกไว้ในไร่นาเลย มันก็เกี่ยวข้าวแล้วบ่มีฝนบ่มีหยังเนาะ งัวมันก็หาย่างกินเล็มหญ้าลงเฟียงนำไร่นาแล้วมันก็ขี้ ก็บ่ต้องขนเฟียงลง ขนหญ้าลงไร่นาบัดทีนี้ ก็ได้ฝุ่น ปีที่แล้วก็ข้าวได้หลายอุ้มอยู่จ้ะ ข้าวสิบไร่ ได้เท่าใดอะ ห้าอุ้ม สิบ อันนี้สิบไร่ ข้างเทิงสามไร่ ได้ข้าวห้าอุ้มกว่าจ้ะ ได้หลายอยู่ ในความรู้สึกเรานะ ซุปีเราบ่ได้หลายปานนั้นเนาะ ซุปีเราได้สามสี่อุ้ม สามสี่อุ้ม แต่ปีที่แล้วก็ อู้ย ลำบากอยู่จ้ะ มันแล้ง มันแล้งบัดทีนี้หว่านข้าวแล้วข้าวก็แห้งเกิดขึ้นมาพอบ่ทันถึงเข่าดอก บัดทีนี้น้ำบ่มีแห้ง บัดทีนี้สูบน้ำใส่ตั่วจ้ะ อันนี้บ่อ บ่อหนึ่งบ่อ บ่อสมัย อั่น เฮ็ดนาทีแรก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 นี่มีบ่อเดียว สูบอันนี้ใส่ข้างเทิง เหลือไว้จักครึ่งบ่อนี่ล่ะ แล้วก็ไปสูบบ่อนั้นใส่อีกบัดทีนี้ พอดีมีน้ำสองบ่อ มันก็ซื่นขึ้นมา สูบสองเที่ยพู้นจ้ะ สูบสองเที่ย สูบใส่สองเที่ยให้มันซื่น เที่ยสุดท้าย อั่น ฝนมาพอดี น้ำจากเทิงหัวนาเขาเจ้า ที่ว่าซื้อน้ำมาตุนไว้ พอฝนตกมามันก็ไหลมาของเราบัดทีนี้ ก็เลยได้ดี คันซั้นแม่นบ่ได้ข้าวกินจ้ะ ถ้าว่า โอ๊ย แห้งแล้งบ่เฮ็ดเอาดอกนี่ บ่ได้ข้าวกิน อันนี้ยังว่า เออ โชคดีที่เราสูบน้ำเลี้ยงมันไว้ท่าอยู่ สูบน้ำสองบ่อเกือบเบิดบ่อแหมจ้ะ เหลือน้อยหนึ่ง พอ อั่น เบิดหน้าแล้งหน้าหยัง น้ำมาก็ได้อีกล่ะ ดีอยู่จ้ะ ปีนี้ก็สิเฮ็ดคือเก่าล่ะ นี่ อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกัน นี่ พี่เลี้ยงเขา เขาก็อยากเล่นนำหมาเดะบัดทีนี้จ้ะ อยากไปหยอกกัน ยามนั้นก็นอนเฝ้ากัน วัวน้อย จ้ะ ค่ำแล้ว เอาวัวเข้าคอกแล้วก็กลับกันเถอะจ้า อันนี้ อันนี้ที่ว่ารัฐบาลเขาทำให้นะคะเนี่ย ทุกเที่ยมีท่อเดียวเดะจ้ะ บัดทีนี้เวลาน้ำมาหลายมันท่วมข้าว เขาก็เลยเฮ็ดถนนใหม่เลยใส่ให้เป็นสองท่อ เวลาน้ำมาข้าวสิบ่ได้เสียหายจ้ะ บ๊ายบายเด้อจ้าเด้อ เอารูปท้องฟ้ามาฝากจ้า